สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้นะคะ tooktar ก็จะชวนเพื่อนๆเดินมาเข้าสวนหลังบ้านนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศหลังบ้าน tooktar ก็จะรกหน่อยนะคะ แต่พืชผักทุกอย่างที่ขึ้นรกอยู่ที่เราเห็นนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บไปทำอาหารได้เลยค่ะ ท่ามกลางความรกของสวนหลังบ้านนะคะ ก็จะมีแฟง ลูกเขียวๆแอบอยู่นะคะ และนี่นะคะก็คือนางเอกของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกนี้กันนะคะวันนี้ แฟงลูกโตๆอยู่ใต้ต้นมะเขือพวงค่ะเพื่อนๆ เราก็มาดูลูกที่สามค่ะเพื่อนๆ มันก็จะมีความตื่นเต้นหน่อยนะคะ เพราะว่าแฟงเถานี้เขาจะขึ้นมาเองค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะ นี่เลย ห้อยตองแตงตองแตงอยู่ใต้ต้นมังคุดนะคะ และนี่นะคะ ก็น่าจะเป็นผลพลอยได้นะคะ เถาก็เริ่มแก่แล้วนะคะ แต่ว่ายังมีให้ได้กิน นี่ก็คิดว่ายังกินได้อยู่นะคะ เพราะปกติแล้วเขาจะลูกใหญ่มากนะคะ บวบชนิดนี้ ลูกใหญ่ก็ยังกินได้ ว้าวโอ้ ลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ย ว้าว ลูกเบอเริ่มเลยค่ะ เถานี้ก็น่าภูมิใจนะคะ เพราะว่า tooktar กับโฮเลไม่ได้ปลูกนะคะ แฟงเถานี้เขาขึ้นเองค่ะ อันนี้ก็พอเห็นเขามีลูกก็ปล่อยทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ลูกโตมากเลย แกงจืดแฟงกุ้งแห้งหมูสับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง tooktar and Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ